และเขียนเซ็นให้เป็นของหลานเจ้าบัดนี้ ให้เป็นชื่อน้องพัดกับน้องเตี้ยบัดนี้ค่ะ
เออ อืม
บ่แม่นว่าซื้อให้ลูกชายจะได้แม่นอยู่พอเพิ่นหัก
เออ แล้วแล้วลูกเอ้ย
เออได้หลายบ่ปีนี้ <laughs> ไม่ตู้คันหู
<laughs> ป้า
<laughs> ไม่ตู้คันหู <laughs>
<laughs>
เอ้ยไม่ตู้ก็ได้
อืม
ใครอยู่เพิ่นขายกะเนาะ
อืม
บ่แพงนะทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อาจสิช่วยได้อยู่เพราะว่าทางแม่ตู้เพิ่นก็มีแต่หกพันพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
บ่นั่นเด้แม่ตู้เอ้ยบ่แม่นว่าหกพันแล้วเป็นหกหมื่นบ่ได้
เออ <laughs> มาหกพัน
เออ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะว่า เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวบุญพูดแหละว่าสิไปอันแจกโรงทานเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่วัดหนองบัวทองพูดแหละพี่น้องอยู่บ้านซอกว่างเนาะสิไปแจกโรงทานนำทีมงานสายบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ยสาวบุญเอาเงินไปมอบให้ทางสาวบุญบ้านนาเพิ่นเนาะก่อนสาวบุญสิไปสาวบุญก็เลยแวะมาหาทางครอบครัวน้องเตี้ยน้องพัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่สาวบุญมามื้อนี้ก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะให้สาวบุญมาถามพี่น้องเพื่อว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากสร้างห้องน้ำหรือว่าสร้างนั่นสร้างนี่ให้เพราะว่าดินดอนตอนหญ้านี่น่ะเป็นของไผกันแน่ว่าซั่นถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีสร้างห้องน้ำให้นี่มันอาจสิมีปัญหาพี่น้องเอ้ยทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้สาวบุญมาถามเรื่องดินดอนหรือว่าที่ดินที่เพิ่นอยู่ซุมื้อนี้ตกลงเป็นของไผเนาะมื้อนี้สาวบุญก็ได้มาฮอดบ้านน้องพัดบ้านน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ยสาวบุญก็สิไปถามรายละเอียดเนาะว่าดินนี่เป็นของไผว่าเพิ่นสิสมมุติว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะสร้างนั่นสร้างนี่ให้นี่ดินตัวนี้มันสิบ่มีปัญหาบ่หรือว่าเพิ่นสิขายแบ่งขายแบบนี้บ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือทางสาวบุญก็มาฮอดแล้วเนาะสาวบุญก็สิไปโอบไปลมกับเจ้าของดินเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิแบ่งขายให้น้องบ่หรือว่าจั่งใดเนาะอันนี้สาวบุญก็มาตามทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำสาวบุญมาว่าให้มาถามเรื่องดินดอนตอนหญ้าเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าว่าเฮ็ดหยังให้แล้วทางผู้ใหญ่เพิ่นนี่ย้านมีปัญหาว่าซั่นเนาะไปพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสาวบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปถามรายละเอียดเรื่องดินดอนตอนหญ้าที่บ้านน้องเตี้ยอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะไปไปนำกันพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ไว้วางใจสาวบุญและให้สาวบุญเป็นสะพานบุญให้เนาะมาถามเรื่องดินดอนตอนหญ้าในเฮือนบ่อนพักบ่อนเซาของน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือว่ามาถามเบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นจั่งใด กกปลายสาเหตุมันเป็นจังใดนั่นก็ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยสบุญสิไปหาทางเจ้าของที่ดินพุ่นแหละมานี่เนาะ อ่ะสบุญก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็คือว่าเป็นที่ดินของเพิ่นนี่มันสั่นมันยาวฮอดไสเนาะไปเฮาก็สิมา <laughs> เกือบได้ได้นี่ มาหาทางนี่เพิ่นก่อนบ่ฮู้ว่าแม่นเพิ่นหรือว่าไผเนาะเฮาก็สิมาถามเบิ่งน้ำกันนี่แหละมากับสาวนวลเพิ่นอ่ะสบายดีเด้อสาวนวล
สบายดี
โดยเนาะอ่ะสบายดีแม่ตู้ โดยโดยสบายดีเนาะ โอ้โอ้โอ้อ่ะยับมาใกล้ๆกันด้วยอีล่ะ
นี่ยังอี
อืมคือมืดมัวแท้เนาะหรือว่าเป็นน้ำตาสะบุญบ่สาวนวล
หือ
มืดบ่จ้ะวะ
บ่แจ้งอยู่
แจ้งอยู่บ่อืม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 
แม่น
อ่ะเบิ่งดูอีหล่ะยับเข้าไปดู อืม
เอาจั่งซี้ยับมาทางนั้น
เนาะแม่นไปจะยับเข้าไปอีกแม่ตู้แม่นแม่นแม่น
อันตู้แม่นไปอยู่กลางกลางหั้นเด้อเพิ่นสิให้ทางเพิ่นได้นั่งแหน่
อืมโดยเบิ่งเด้อเฮาสิอันนี้ขออนุญาตเด้อแม่ตู้
เออ
โอ้
ย้านอยู่บ่ ถามแหน่
อ๋ออ๋อย่านอยู่บ่นี่เคยเข้าอยู่บ่แบบนี้
บ่เคยลูก
บ่เคยโอ
พอ้
โดยโดย
บ่เคยเลย
บ่เคยเจ้านี่ไอ้เฮาขออนุญาตถามเนาะเจ้านี่เป็นไผกับอีนางอันเนี้ย
เป็นลูกหลานอยู่ไกลกันนี่แหล้วลูก
บ่ลูกหลานแบบใด
ลูกหลาน อยู่แคมนี่แหล้ว
พ่อเพิ่นนี่เป็นลูกเจ้าหรือว่าจังใด
เออพาให้เป็นลูก
โอ้พ่อของน้องเตี้ยนี่เป็นลูกเจ้า
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ เงียบบ่อีหละแม่นบ่
แม่น
อืม พ่อพ่อของเพิ่นนี่เป็นลูกของเจ้าอืมเจ้าน่ะอายุจักปีแล้วแม่ตู้
ฮอดแล้วหกสิบปลายแล้ว
โอ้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 
ยันหกสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละ
โอ้โดยโดย อันนี้น่ะเป็นเฮือนของเจ้าบ่
อืมเฮือนค่อย
อ๋อ ใช้ศัพท์ไอ้พ่อเด้ไปทางใด
พาไปเลี้ยงงัว
อื มอืมนะขออนุญาตถามทั้งทั้งเจ้านี่มีลูกจักคน
คอยให้
โดย
หลายคนแหละ
หลายคนอืมไปไสเบิดเลยสะลูกเต้า
อืม ผู้หนึ่งก็ ไปเกี่ยวข้าวใช่น้อง
อื
อยู่บ้านผู้บ้านหนองบัว
ม โดยโดย
ผู้ชายก็เป็นพระห้าง
ผู้ชอบก็เป็นพ่อห้าง <laughs> โอ้โดยเมีย
<laughs> เมียป้า ปวงอยู่ลูกเอ้ย
โดย ลูกหลานเจ้านี่อยู่ไอ้นี่
อืม
อืมเพิ่นต่อฟืนต่อไฟน้ำเจ้า
อืมขอตอบภายทำไม
อืมอันนี้อันดินที่ว่าน้องเพิ่นอยู่นี่อันเป็นดินของเจ้าบ่แม่ตู้
อืม
เจ้าแบ่งให้เพิ่นอยู่หรือว่าจังใดแม่ตู้
บ่แหละไม่ได้แบ่ง
บ่ได้แบ่ง
อืม
อืมให้เพิ่นอยู่ซื่อๆบ่
ให้เพิ่นอยู่ซื่อ
อ๋อให้อยู่ซื่อๆ
ๆอืม
คันว่าสมมุติเนาะสมอันนี้เฮาสมมุติสมมุติว่าถ้ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากมาเฮ็ดห้องน้ำหรือว่าอิหยังให้นี่สิได้บ่แม่ตู้
ได้ นี่เฮ็ดนั่นแหละ
ได้แล้วสิบ่มีปัญหาหยังบ่
บ่มีปัญหาอะไรคันชื่อข้อยก็จะขาย
โอ้ ที่แน่ๆเลยสาวนวล
อยากอิหยัง
ให้อยู่อยู่แต่ว่าให้ซื้อ
อืม
เอา
โอ้ให้ซื้อให้ซื้อท่อบอนปลุกห้องน้ำหรือว่าให้ซื้อเบิดบอนปลุกเฮือนปลุกซานนี่แม่ตู้
เออท้องปลุกเหือนท้องเฮ็ดห้องน้ำหั่นแหละ
คันคันว่าบ่ซื้อแล้วบ่ให้บ่ให้เฮ็ดบ่ห้องน้ำนะ
เออเขาบ่ชื่อแล้วบ่ให้เฮ็ด
โอ้เออเออเว้าตรงๆจังซี่แหละเนาะเออสมมุติสมมุติว่าอันสมมุติว่าซื้อนี่แม่ตู้สิขายให้ส่ำใดให้ขายให้หลายปานใด
หกพัน
หกพัน
หกพันบาท
บ่แม่นหกหมื่นบ่
บ่
หกพัน
หกบาทหกพัน
โอ้
เขาเว้าง่ายๆก็เลาอิสระให้ลูกเลาอยู่
โอ้ที่ว่าเจ้า
อืม
นะ
ว่าขายหกพันนี่คือแบบว่าขายให้หลาน
อืม
เออความหมาย
ขายให้หลานอยู
โอ้แบบว่าเว้าง่ายๆ
ซื่อ่
คันขายให้ผู้
ก็
ๆพอได้ใช้ได้สอย
อื่นหันสิแพงกว่าหัน
อ๋อโอ้โอ้โอ้ถามว่าขาย
ดินมันแพงคู่มือลูกเอ้ย
โดยโดยแม่ตู้โดยโดยอันนั้นเพิ่นเป็นไผซะอันน่ะเจ้าน่ะลูกไผ
เป็นอา
โอ้ โอ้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 เจ้านั่นคันขายก็คือว่าสิขายให้หกพันและสมมุติว่าขายนี่ให้เป็นเป็นสิทธิ์ของน้องเลยแบบนี้บ่เฮ็ดใบตาดินตาดอนเลย
เออ อืม
อ๋อแต่ว่าหากบ่ได้ขายแพงให้แต่หกพัน
อืม อืม
และถ้าว่าให้เงินหกพันและดินตัวนี้คือมอบให้เป็นสิทธิ์ของหลานเลย
เออเป็นชิดล้าน
โอ้โอ้โอ้โดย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 โอ
อืม ไม่อยาก้ขายแพง
โด
ขายให้หลาน
ยโดย อันสมมุติแม่ตู้เอาจังซี่ซะ
อืม
เพราะว่าเราก็ให้อยู่อยู่แล้วเนาะ
เฮา อันอันดินนี่เป็นมูลของเจ้าหรือเป็นมูลของผัวเจ้า
มูลผัวคอยเมื่อเฮือนผัว้
โอ สมมุติว่าเจ้าแบ่งขายให้หลานนี่ทางผัวก็บ่ได้ว่าหยังบ่
บ่ได้ว่าหยังละบอกแล้ว
โอ้เราบอกแล้วโอ้โดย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 
อืม คันสิขายแพงเป็นล้านเอง
อ่ะบัดนี้สมมุติว่าสิขายนี่สิขายค่าได้แม่ตู้ลองย่างให้เฮาเบิ่งได้บ่ไอ้ลองลงไปเบิ่งดู
ค่าจะค่าเฮือนคอยนี่แล้ว
ไปไปลองลองไปย่างให้เฮาเบิ่งได้บ่อ่ะขอขออนุญาตเนาะอ่ะให้ให้ทางสาวนวล
เออ หาเด้ตะคากกขามหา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 
ใส่ใส่แม่ตู้ไปย่าง
นี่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 
อ่ะสาวนวล
นี่ขาดีคือ
อ่าเบิ่งเด้อแม่ตู้อ่ะเจ้าคือบ่ถือเกิบ
บ่เธอก็ได้
โดยโดยอื
นี่นี่กกงิวนี่นี่
ม อ่ะอ่ะอ่ะกกกกกขามนี่
เออกกขามนี่นี่
กกขากกขามนี่โอ้เบิ่งเด้อแม่ตู้โอ้โอ้เบิ่งเบิ่งกกขามอันนี้
เออ เออ
โอ้นี่สาวนวลนี่นี่กกขามนี่พี่แม่ตู้ย่างมานำเฮาพี่
เออ
กกขามนี่แหละ
เป็นแลนบ่
อืม
บัดบัดนี้ทางนี้ได้แม่ตู้บัดนี้
ทางนี้ก็ชื่อกกขามนี่ไปหัน
มันบ่ซื้อเฮือนเพิ่นบ่
ชื่อก็
ฮะ
ชื่อแล้วนี่เพิ่นเฮ็ดหัวเออ
รักนี่บ่โอ้อันนี้รักแดน
เออลักแดด
รักเอ้าคือเขาคือเฮ็ดหัวกายแดนซะแม่ตู้
เขาชื่อแต่ขาหันลูกเอ้ย
ฮะ
เขาขายให้เขาแต่ขาหัน
อันอันไปไปเทิงหัวเฮือนน่ะจำแล
อืม
อันนี้น่ะมาฮอดแต่นี้
อืม
มาแต่ฮอดแต่นี้เลยซื้อไปพี่บัดนี้เงาะเงาะบ่มันเงาะมาพี่บ่แม่ตู้
เออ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  เออ
แม่ตู้เจ้ามานำเฮา
พี่ตามหลังเพิ่นพี่
เออมันเงาะหันแหละเออเงาะหัน
เงาะมานี้
เออ
แล้วไปไปนี้
เออ
อ๋อ อ๋อบัดนี้เอาเอาเอาฮู้แล้วทางนี้บัดบัดค่าก็ขามาพี่เด้ค่าได้บาทนี่มาพี่แม่ตู้มาทางนี้บาทนี่
เออก็ไปนี่
โอ้ยแม่ตู้ก็บ่ถือเกิบ
<laughs> ไป
อ๋อและและซื้อมานี่
เออซื้อมานี่
โอเคโอเค อ่า
อืม ซื้อมานี่
อ่ะเด้อเด้อซื้อมานี่
ใช้กกงิวหัน
อ่าอ่านี่ซื้อมาบอนเฮาย่างเนาะ
เออเออเออนี่
โดยโดย โอ้สุดนี่
เออ
โอ้สุดนี้บาทนี่
เออ
แล้วมานี่บาทนี่
อืม
มามาโอ้มานี่มาพี่บาทนี่มาพี่บาทนี่แม่ตู้อ่าแม่ตู้มานำเฮาอยู่เด้อสาวนวล
แล้วก็มากกงิวนี่ ขากกงิว
มามากกงิ้วมาฮอดไสบาทนี่
มาหอบจะขานี่แหละดิ
สายค่านี่มันตกเฮือนเพิ่นนี่
อืม เออ
บัดนี้เอาเอาหม่องนี่เนาะ
อืม
มันตกแหละมันสิ อันนี้เป็นเฮือนไผสาแม่ตู้
เฮือนก็จะเอา
เฮือนข้าเจ้านี่คือเฮือนไผ
อืม เฮือนอ่าวมัน
เฮือนลูกชายเจ้าบ่โอ้อันนี้เจ้าแป้งให้หรือเจ้าขายให้เพิ่น
เออ ก็เจ้าชื่อแล้วดิฮะ
โดยโดยโอ้และและซื้อมานี้เนาะแม่ตู้เนาะ
นี่ เออ
อ๋อ
เพียงบอกเขาเฮือนเขานี่นี่นี่
โดยโดย เออซื้อมาสาวเฮือนนี้ โดยโดยเลไปไปเซิงกกสาวเฮือนเลย
อืม
โอ้ โดยโดยบัดตัวนี้นะแม่นบ่ได้ให้บ่ตัวนี้ หึ
หือ อืม
ตัวนี้นะบ่แม่นแม่นบ่แม่ตู้ ค่าค่านี่ไปนี้
อืม
โอ้ยาวไปพุ่นโอ้
อืม
สมมุติว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้ก็ถือว่าขยับไปอีกจักหน่อย
อืม อืม
โอ้ซ้ำนี่นะแม่น หกพัน เนาะแม่ตู้เนาะ
อืม
โอ้ สาวนวลเดี๋ยวข่อยสิไปคุยกับผู้ใหญ่เพิ่นอันนี้นะคือทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ถามมา
อืม
อืม
โดยโดย
เออทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ถามมาว่าทางแม่ตู้นี่ถ้าขายให้คนอื่นก็แม่นว่าขายแพงเราอ่ะ
อืม
อันนี้ทางแม่ตู้เพิ่นก็บ่มีคือกัน ก็เลย
เว้าง่ายๆก็
สี่ห้าหมื่นพุ่นแล้วเขาขายผู้เลย
น่ะฟัง
ข้อยอิสระ
เออเบิ่งเนาะแม่ตู้ขออนุญาตเนาะ
เว้าตรงๆ ก็คือถ้าไม่ตู้แล้วนี่อิสระให้ลูกให้หลานแล้วแต่ว่าคือว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามา
โดย
อืม
โดย
แต่อยากพอได้มีติดไม้ติดมือแหน่เนาะตู้เนาะ
แม่นเพราะว่าทางแม่ตู้เพิ่นก็บ่มีเงินคือกันหั้นนะก็เลยว่า
อืมแม่นๆเข้าใจอยู่
โดยก็เคยได้ยิน
คอยก็อยู่ช่องเฒ่าคอย
โอ
ลูกห้ลานเขาก็อยู่เฮือนเขา
โดยโดยเดี๋ยวเฮาสิคุยกับทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นโอเคบ่แหละ
อืม
เฮาสิมาหาทางแม่ตู้ไหม
อืม
แม่นต้องต้องพังรักพังหยัง
เนาะแม่ตู้เนาะ แม่นแบบว่าถ้าว่าตกลงสิซื้อนี่ต้องฟังลักแล้วก็
เออ เออ
แทกบัดนี้เดี๋ยวฟังลักไว้บัดนี้
ถาวรแม่น
เออ
และเขียนเส้นให้เป็นของหลานเจ้าบัดนี้ให้เป็นชื่อน้องพัดกับน้องเตี้ยบัดนี้ค่ะ
เออ อืม
บ่แม่นว่าซื้อให้ลูกชายจะได้แม่นอยู่พอเพิ่นหัก
เออ
แต่ว่าแยกแล้ว
บ่ให้
แยกเด้ดินอันนี้เป็นดินซื้อเด้บ่แม่นแม่
บ่อยู่เลยเด้
อืม
ตู้แบ่งให้เด้
อืม
สมมุติเนาะอันนี้เฮาสิไปคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสิตกลงจังใดอันนี้ก็คือทางเฮามานี่ก็
อืม
ทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ฝากมาถามเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็เพิ่นทุกข์ยากว่าสินะ
อืม
ทุกข์แฮงอีหลีว่าซั่นก็เลยเพิ่นก็เลยแนะนำมาแบบนี้เนาะแม่ตู้เนาะ
อืม
เจ้าดีใจอยู่บ่เห็นอันคนมาหาหลานเจ้าไปสิ
ดีใจลูก
โอ้
<laughs> เออมีผู้
โดยอันอันอันนี้แม่ตู้นี่แม่นผู้ใดซะแม่ตู้
อืม <laughs> แม่เฒ่า
พี่โอ้
สบายดีเด้อตู้เด้อ
โอ้แม่ตู้โอ้
ลูกหลานคือกัน
โอ้โอ้โดยโดย
อัน
โดยโดยแม่ตู้
อันนี้หันลูกอะพ่อเขาเจ้าแม่เขาหันเป็นเอื้อยพวกข้านี่เป็นน้
ลูกสาวอะ
โดยโดยแม่ตู้
อง
<laughs> โอ้ยเฮาอยากอายุยืนส่ำหมู่เจ้าเนาะเออโดยโดยป้าสาซั่นฮู้แล้วเฮาก็สิไปนั่งอยู่พุ่นซะก่อนบัดนี้เนาะ
โดยต้องไปร่วมกันอีกรอบหนึ่ง
อืมเดี๋ยวไปลมกันอีกเนาะมื้อนี้ก็เฮามาพ้อแม่ตู้เพิ่นก็ดีใจสะนวนเลยให้เจ้าคุยกับทางอันพ่อพ่อพ่อตู้นำเด้อ
เออ
ว่ามีมีเพิ่นมาถามว่าสิเนาะอันนี้น่ะคือเจ้าได้คุยกันกับเพิ่นแล้วเนาะ
อืม
อืมโดยโดยโดยเฮาก็สิไปถามทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อให้บ่หรือว่าจั่งใดนั่นก็
อืม
ต้องรอฟังคำตอบอีกเทื่อนึงแม่ตู้เอ้ยเพราะว่าที่มานี่ก็เพิ่นให้มาถามแต่เพิ่นยังบ่ได้ตกลงว่า
อืม
สิซื้อให้หรือบ่ซื้อมีแต่เพิ่นฝากมาถามเบิ่งซะก่อน
เออ เออ
ว่ามันสิเป็นจั่งใดหั้นนะเป็นจั่งใดอีหล่ามื้อนี้กินข้าวเช้าแล้วบ่
โดย
กินกับหยังมื้อนี้
กินส้มผัก
บ่บ่มักบ่ปลากระป๋องนะ
กินปลากระป๋อง
กินอยู่
เออกินอยู่แบ่งให้แม่ตู้อยู่บ่
โดย
เออแบ่งแม่ตู้กินนำเลยล่ะเด้อ
โดย
เออแซ่บอยู่บ่แม่ตู้ปลากระป๋องนั่น
อืม แซ่
โอ้อันนี้น่ะหลานนี่คือเอิ้นเจ้านี่ย่าบ่
บ เออ
โอ้โอ้แม่ย่าเพิ่นก็บ่มีนี่เด้เฮือนเพิ่นก็ได้
เห็นบ่เฮ็ดเฮือนก็บ่แล้ว
ก่อได้จักปีแล้วแม่ตู้เฮือนเจ้านี่
เอาโก้ยลูกเฮ็ดอันนี้ก็ตายเชียลูกก็บ่เฮ็ดเฮือนนี่ก็บ่แล้วเออลูกก้ก
โอ้ผู้เฮ็ดเฮือนให้ตาย โอ จักปีแล้วตั้งขึ้นนี่
อืมสี่ห้าปีแหละ
โอ้ได้แต่ซ้ำนี้อื
อืมได้แต่ชำนี้เฮ็ดเฮือนบ่ทันแล้วตายก่อนเป็นตับแข็งลูกเอ้ย
ม โดย โอ
โอ
บ่ทัน้ได้
้เป็นเป็นโรคตับ
โดย
เมีย
แข็ง
อืม
โดยอืม
เป็นผู้บ่าวบ่ อืม
อืม
บัดนี้นะยังแต่งัวหลายบ่งัวเจ้าแม่ตู้
มันหลายๆแหละงัวห้าโต
อ๋อแล้วข้าวแล้วน้ำเบิดแล้วบ่เจ้าน่ะ
แล้วแล้วลูกเอ้ย
โอ้ได้หลายบ่ปีนี้ <laughs> แม่ตู้ก็คันหู
บ้า
<laughs> แม่ตู้คันหู
ยังเด้
<laughs> เอ้ยแม่ตู้คันหูเลยทั้งแง่หูทั้งเว้าพี่น้องเอ้ย <laughs> จังซี่ล่ะคนบ้านนอกเฮาเนาะบ่ให้ซักบ่ให้ซาเด้อพ่อ
เออ
บ่ถือโตบ่ถือโต
แม่พี่น้องเนาะ โดยโดยแม่ตู้ก็เป็นครั้งแรกได้ที่เข้ากล้องนี่
บ่เคยเข้ากอกเช็ดเถื่อลูกเอ้ยื
อืม อ มโดยโดยอีหล่ายามมานั่งพี่ก็ได้ลูกบ่เคยเข้าจักเทื่อแล้วว่ะ
เว้าน้ำปั่นหูไปนำบ่
<laughs> โอ้ยเฮาลืมถามชื่อเพิ่นแม่ตู้ชื่อหยังเนาะขออนุญาตถาม
ชื่อวี
โอ้แม่เฒ่าแม่ตู้วี
โอ้
เออ
โอ้ก็เพิ่นก็เบิ่งแยงลูกหลานอยู่แต่ว่าบ่มีเพิ่นก็ได้เนาะจักสิเฮ็ดจั่งใด
แม่น
เบิ่งอยู่หักบ่กุมเขาลูกเอ้ย้
อืม โอ เบิ่งอยู่หั้นบ่กุ้มเขา
อืม
โอ้ อืมก็ดีแล้วเบิ่งลูกเบิ่งหลานบ่กุ้มก็ยาคะแนนเบิ่งเนาะยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นพอได้เบิ่งลูกเบิ่งหลานก็แม่น
อืม เออ อืม
อืมถ้าว่าได้มีเงินนี่ซื้อที่เป็นของน้องเลยตก
อืม
แบบเป็นของน้องเลยแบบก็สบายเนาะแบบ
มีผู้ญาติผู้ชิง
แม่
โอ
คันชื่อแล้วก็ได้
้โดยโดยถ้าว่าบ่บ่ซื้อนี่มีผู้ญาติบ่ซะแม่ตู้ไผ
<chuckles> อืม มีแหละลูก
ไผสิมาญาตินะ
ไปสิญาติไป
ไผสิญาติ
<laughs>
ฮะบ่อีหล่ะ
<chuckles>
ไผสิญาตินะอืมโอ
เออ้
ลูกหลายได้บ่ห้าคนลูกเจ้าแม่ตู้
เออ อืม
เอาเว้าง่ายๆก็แบบว่าไผบ่มีบ่อนอยู่
อื
เอาดู
เลยต้อง
มอือๆ
ปันกันอยู่แม่นสิบ่โอ
บัดบ่เห็นคอยพู้นแล้วญาติเขา
้
โอ้เว้าถึงบัดบ่เห็นเลา
ญา
อ
เราว่า
อืม
มันคือตอนนี้นะเขา
ืม
เออ
ญาติบ่ได้เราตอนเพราะว่ายังมีเราอยู่
เออ อืม
อ๋อโดยโดย
มีแต่ว่าถ้าว่าเขาญาติก็เว้าว่าซื้อแล้วบัดนี้ <laughs>
เอออันนี้คันชื่อแล้วบ่มีผู้ญาติ
อืม แม่นถ้าว่าสมมุติข้อยไปคุยกับผู้ใหญ่แหละ
อืม
เฮาสิมาให้คำตอบเจ้าเด้อแม่ตู้เด้อเออเพราะว่าอันนี้ก็เพิ่นฝากถามมาเฮาก็ได้
อืม อืม
ใครอยู่เพิ่นขายกะเนาะ
อืม
บ่แพงหั้นนะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อาจสิช่วยได้อยู่เพราะว่าทางแม่ตู้เพิ่นก็มีแต่
แม่
อืม
หกพันพี่น้องเอ้ย
อืม
เว้านั่นเด้แม่ตู้เอ้ยบ่แม่นว่าหกพันแล้วเป็นหกหมื่นบ่ได้
เออ
<laughs>
<laughs> บ่หกพัน
บ่ได้เด้อบ่ได้
เออ
ของใหม่เจ้า
ย้อนว่าว่าหกพันว่าย้อนว่า
คันเป็นคนอื่นหัน
อือๆ
ห้าหมื่นหกหมื่นพู้นแหละ
โอ้ถ้าคนอื่นห้าหกหมื่นล่ะว่า
อืม
อันนี้หลานน่ะหกพันล่ะว่า
<laughs>
อืมอือๆๆก็ถือว่าธรรมดาเนาะ
อืม
ก็ต่างแบ่งให้ก็แม่น
อืม
ต่างให้อยู่ให้เซาแหล้วเนาะตู้เนาะ
อืม
แม่นเพราะว่าเราก็
เออลูกหลานก็บ่มี
ถ้าว่าเรามีอีหลีเราก็อาจสิแบ่งให้เพราะว่าให้ผู้หนึ่งผัดเสียใจผู้หนึ่ง
บ่มีคันมีข้อยก็เล็ดเฮ็ดแล้วละเฮือนนี่ลูกเอ้ยเออ
เนาะแม่ตู้ สมมุติลูกหลายคนบัดนี้คันสิให้ผู้นี้บัดผู้นี้ก็อยากได้หั้นนะ
อืม เออ
เนาะคันคืออันว่าหน่อไม้ยังว่าสิแบ่งผู้ละหน่อละหน่อละหน่อเนาะ
เออ
ไปปลูกบ่
อันนี้ผัดแม่นเนาะ
อืม
เป็นตอไม้อัน
อืม
สังไพยังว่าเอ้าผู้นี้ตอหนึ่งไปปลูกเนาะผู้นี้ตอหนึ่งอันนี้ผัด
เออ เออ
เป็นดินบัดนี้สิขุดเอาผัดเมื่อเฮ็ดบ่ได้บัดนี้ผู้นี้ก็อยากได้ผู้นี้ก็อยากได้อะผู้ใดมีก็ซื้อไว้แหละเป็นใบของตัวเองสำบายเนาะแม่ตู้เนาะ
อืม หน้าก็มีก็น้อยลูกเอ้ยผู้ละท่อผู้
อืม นาน่ะบ่โอ้เอาแล้วหั่นดีแล้วเจ้ายังมีมูลให้ผู้ละทอ
ละใด <laughs>
อืมใครก็หากได้เบิดคุคนบ่นา
จังว่ายังบ่ได้ปั่น
<laughs> นาก็ยังบ่ได้ปันเอ้าอันอีหล่าไปเฮ็ดนานี่เป็นนาอยู่ไสซะ
เออคันเพิ่นดีปั่นแล้วท่อห้นึ่งได้ข้าวชิบชอบลูกเอ้ย
โอ โอ้ได้ข้าวสิบสอบเออ
<laughs>
เอออะแลหั่นก็ใครกว่าบ่มีนา
เออ
เออก็ยังใครกว่าบ่มี
แล้วก็แล้วแล้วก็ไปหาชายเอื้อยน้องลุงป้า
อื มเผื่อยามเฮาเบิดแล้วพอได้กินนำเพิ่นเนาะ
เออ
โดยโดยอ้าววันนี้ก็แวะมาถามส่ำนี้แหละเด้อแม่ตู้เด้อจั่งใดเฮาสิมาให้คำตอบ
อืม อือ เออขอบใจลูกเอ้ย
เจ้าอยู่เรือนคุมื้อบ่
ข้อยก็ไปหาทำงานคือกัน <laughs> เกี่ยวข้าว
ทำงานหยังอะน่ะ ป๊า
โอ
ไปเกี่ยวข้าวรับ้จ้าง
เออ
ว้า
ไปคุมื้อบ่
ไป
เออ
เฮามาแต่เก่าบ่เห็นเราได้
โอ
โอ้เจ้าก็
<laughs>
้
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวโอ
มื้อนี้คือหยุด้ซะตู้
หยุดแล้วมื้อนี้หั่น <coughs> เมื่อยเจ็บแอวแฮง
อ๋อ
อื
โอ
เลยหยุดหยุดซะก่อน
ม
้โดยเจ้าน่ะ
โดย
เช้ามื้อ
อยู่สองเท่า
อืม
โอ้
อยู่ช่องเท้า
อืมอาจะ
อ้าว ลูกหลานบ่มีบ่ในเฮือนนี่
บ่
เออ
อืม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 
เขาอยู่เฮือนเขาหันหันเพิ่นก็อยู่เฮือนเพิ่น
เออ เออแบบอยู่ไผอยู่มันสินะสะนวนเอ้ย
อืม
อืม
แบบออกเรือนออกซานเบิดแล้วค่ะอืมที่แน่ๆก็คือน้องเพิ่นนี่แหละแบบ
อยู่ใกล้นี่เนาะ
โดยมีหยังก็เบิ่งกันเนาะ
ชัวหลายคนก็บ่ประกอบลูกก็ได้ลูกเอ้ย
เดี๋ยวจังว่าจั่งซั้น
บ่ประกอบแล้วมันอยากอยู่นำแม่
โอ
โอ้ลูกหลายอยู่แต่ไผก็บ่อยากอยู่นำ
้ มีแต่อย่างนี้บ่
ไผก็อยากเลี้ยงผู้นั้นให้ผู้นั้นผู้นั้นให้ผู้นั้น
โอ้แบบผู้นี้ให้อยู่นำผู้นี้
เออ อืม
มีเงินนี่หลายหรือถิ่มให้โลดเนาะ อ้าวไผสิมาอยู่ข้อยสิเอาเงินให้ไวเพิ่น
เป็นน้ำมูลหน่อยบ่เนาะแม่ตู้เนาะ
เออมูลมาหลายเขาบ่อยากเลี้ยง
มูลมั่งหน่อยบ่ โอ้
โอ้
ยเนาะ
โอ้ยคักเลยบ่
เอาน้องเตี้ยเด้เขาเลี้ยงนี่เอาบ่น้องเตี้ย
น้องเตี้ยเอ้ยเบิ่งแม่ตู้นี่เด้ออีหล่าเด้อ
เบิ่งบ่
หน้าก็บ่หลายเขาบ่อยากเลี้ยงลูก
เลยอืม
อ
เอ้ยื
โอ้
มฉันบ่
โดยโดย
บ่มีแนวให้เขา
ซะเนาะ มันบ่เกี่ยวเด้แม่ตู้
อืม โดยโดยอ่ะจัง
ฉันละว่าเขาจึงบ่เลี้ยง
อ่ะจังใดก็สู้ๆเด้อแม่ตู้เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิมาใหม่มื้อนี้เฮาสิกลับซะก่อนเนาะ
เออ
โดยโดย
อ่า อืม จังใดเฮาสิกลับซะก่อน
ค่าพื้นค่าไฟเจ้าบ่หาไว้
อืมเสียแพงอยู่บ่ค่าไฟเจ้านี่
อืมเธอหาเชฟหกเชฟอีแหละ
โอ้โดยโดยอ่ะจังซั่นเฮาสิไปก่อนแม่ตู้เฮามีเวียกหลายทางเนาะ
เออ
เดี๋ยวเฮามีหยังเฮาสิมาบอกคำตอบมาได้คำตอบจากผู้ใหญ่นะเฮาสิมาหาเจ้าใหม่เด้อ
เออ
อ่ะจังใดก็สิกลับก่อนเด้ออีหล่าไปก่อนเด้อนางเด้อ
เออ เลย
โดยอ่ะสบายดีเด้อโดยสบายดีเด้อแม่ตู้
สบายดี สบายดีลูก
โดยแม่ตู้แม่
สบายดี
<laughs> โดย
สบายดี
โอ้พี่น้องไงเนาะนะ
ทรมาน
อ่ะพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะวันนี้ก็ถือว่าได้คุยกันตกแตกเรื่องที่ดินที่ดอนต้นหญ้าเนาะทางแม่ตู้เพิ่นนี่ก็ บ่ได้ขายแพงถ้าขายให้ผู้อื่นน่ะห้าหกหมื่นแล้วว่ะอันนี้ให้ลูกให้หลานก็ถือว่าหลายเติบได้พี่น้องพี่แล้วนี่เพิ่นเว้ากันแล้วก็ผู้ไปกกขามผู้โอ้แล้วก็เกี้ยวเกี้ยวพี่หลายเติบอยู่เนาะอ่ะจังใดก็สะบุญสิไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย เนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามาคุยกับทางแม่ตู้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยจังสั้นสะบุญกับศิลาพี่ลาน้องไปสะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สะบุญขอขอบบุญขอบคุณ ไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปสะก่อนซอยกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปสะก่อนขอกล่าวคำว่าสำบายดี